มีจำนวนมากขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมีความชัดเจนถามว่าเราได้อะไรจากสิ่งนี้พี่น้อง ไม่ได้หมายความว่า ห้ามมีลูกผู้หญิงไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ได้หมายความว่าการที่ผู้หญิงจะมีจำนวนมากกว่าผู้ชายในบางครอบครัวแล้วก็เป็นสิ่งที่จะก่อความสับสนวุ่นวายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่สิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ตรงนี้นะมันจะเกิดขึ้นตามการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเมื่อมันปรากฏนะครับยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันส่งส่งสัญญาณให้เราได้รับทราบว่า สิ่งนี้มาจากบุคคลที่เป็นตัวแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง มีไหมครับพี่น้อง สักสิ่งหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้แล้ว สิ่งนั้นเนี่ยไม่เป็นจริงไปตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ไม่มีเลยแม้แต่สิ่งเดียว นะครับไม่มีเลยแม้แต่ประการเดียว ที่ท่านนบีของเราเนี่ยนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาบอกกับสังคมโลกแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่เป็นจริงไปตามคำบอกเล่าของท่าน ตัวอย่างสัญญาณวันกิยามะห์ที่เราคุยกันวันนี้มาถึงสัญญาณที่สามนะครับ สัญญาณแรกเราได้รับทราบไปแล้วว่า สังคมมนุษย์ ความรู้แห่งบทบัญญัติของศาสนาจะถูกถอดถอนออกไปจากสังคมมนุษย์ และในที่สุดความโง่เขลาก็จะเข้ามาแทนที่ ตอนนี้เป็นยังไงครับพี่น้อง สังคมมนุษย์กำลังโคจรไปสู่ความอวิชชาในด้านศาสนา ก็คือไม่มีความรู้ในเรื่องของศาสนา และก็เมื่อไม่รู้ศาสนาแล้วปฏิบัติตัวในลักษณะที่สัมมาเลเทเมา แล้วในที่สุดนะครับเขาก็จะเป็นผู้ที่ออกห่างจากศาสนาของอัลลอฮ์ไปโดยปริยายเพราะว่าไม่รู้ศาสนา พอสัญญาณต่อมานบีก็บอกอีกนะครับว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือ คู่คนเนี่ยจะแข่งขันกันก่อสร้างมัสยิดกันอย่างโอ่งโถงวิจิตรการตามีความสวยงามมีความเพลิดเพลิน ถามว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังพี่น้องครับ เกิดขึ้นแล้ว ในมักกะก็มีในมะดีนะห์ก็มีในประเทศแถบอาหรับมีหลายมัสยิดเหลือเกินที่มีมูลค่าเป็นพันๆล้าน ในมัสยิดเนี่ยก็มีหลายแห่งนะครับผมเคยไปมาแล้วเนี่ยอัลลอฮฺอักบัร ก่อสร้างกันด้วยด้วยความฟุ่มเฟือยด้วยกับการใช้ทุนทรัพย์อย่างมากมายมหาศาลในการก่อสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้น พอมาถึงสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้นะครับก็คือ ผู้ชายนะครับจะมีน้อยกว่าผู้หญิง สัดส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะมีมากกว่าผู้ชาย และมันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วพี่น้องครับ นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เราท่านทั้งหลาย ได้รับทราบว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นซอดิกุลมัสดูก เป็นผู้ที่พูดในสิ่งที่เป็นความสัตย์จริง และเป็นผู้ที่ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เขาเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่ได้พูดแต่ในสิ่งที่สัตย์จริงเท่านั้น คุณลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราได้รับรู้มาแล้วนะพี่น้องครับว่าท่านเป็นคนที่ไม่ไม่พูดปดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศาสนาเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่สิ่งเดียว ที่ท่านนบีของเรานะครับจะได้พูดในสิ่งที่เป็นเท็จ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้เป็นสิ่งที่ท่านพูดในเรื่องของความเป็นจริง เพราะว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาจากความคิดของท่านพี่น้อง เป็นสิ่งที่ไม่ได้มาจากความรู้สึกเป็นสิ่งที่ไม่ได้มาจากการคาดคะเนของมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่ สัญญาณวันกิยามะห์ที่ผมเรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วนะครับมีประมาณร้อยกว่าสัญญาณ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันมาจากความคิดความรู้สึกหรือการคาดคะเน ของมนุษย์ธรรมดา ไม่เหมือนกับสิ่งที่มันมันอะไรนะมาจากการเดาหรือมาจากการ วิเคราะห์แล้วก็วิจัยว่าจะเกิดอย่างนั้นจะเกิดสิ่งนี้นะครับพยากรณ์ว่าจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนกับคนดังนะครับที่ในโลกนี้ให้การเชื่อถือพยากรณ์ว่าในปี สองพัน เนี่ยโลกจะแตกนะครับแต่ในที่สุดณเวลานี้เราอยู่กันมาแล้วเกือบสิบปีแล้วนะครับผ่านปี สองพัน มาเนี่ยนะครับเกือบสิบปีแล้วเราก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาพยากรณ์ตรงนั้นไม่มีมูลแห่งความเป็นจริงไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า แต่สิ่งที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พูดเอาไว้ตรงนี้ เป็นสิ่งที่เป็นความจริง ไม่ใช่สิ่งที่มาจากตัวของท่าน แต่เป็นวะฮยุยูฮา เป็นวะฮีเป็นการดลใจที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเมื่อเราได้รับทราบจากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะในเรื่องใดก็ตามแต่ พี่น้องผู้มีเกียรติมีเกียรติทุกท่านครับ จะต้องเชื่อถือในสิ่งต่างๆที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ เพราะว่า เราได้รู้อย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ท่านบอกเอาไว้เนี่ย มันไม่เป็นสิ่งที่เป็นเท็จเลยแม้แต่ประการเดียว นะครับสัญญาณวันกิยามะห์ที่เราเรียนกันมาที่เราทำความเข้าใจกันมานะครับ สองสามสัญญาณตรงนี้เป็นสิ่งที่ชี้ชัดแล้วใช่ไหมว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดนั้น เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับที่หลักการต่างๆที่มาจากคำสอนของท่านหลักการต่างๆที่มาจากคำบอกเล่าของท่าน ใครก็ตามแต่นำเอาหลักการต่างๆเหล่านั้นไปปฏิบัติ เขาจะพบกับความจำเริญ เขาจะพบกับความสันติ เพราะว่าอิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมานั้นเนี่ย แปลว่าความสันติ แปลว่าความสุข ดังนั้นอิสลามเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามแต่เอาหลักการอิสลาม ในแง่ไหนของการดำเนินชีวิตก็ตามเอาไปปฏิบัตินะครับด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับไม่ใช่ปฏิบัติไปอย่างนั้นนะโดยที่ใจนั้นไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ให้ปฏิบัติอย่างไรมันก็ไม่เกิดความสุขหรอกครับ แต่ถ้าหากว่าได้นำเอาอิสลามเนี่ยไปปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตในลักษณะที่เกิดความจริงใจเกิดความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตพบกับความจำเริญสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตพบกับความผาสุกอย่างแท้จริง เพราะเราเกิดความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงนะครับเราพิสูจน์แล้วนะครับว่าสิ่งต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอกเรา เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ โดยเฉพาะสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ ก็คือสัญญาณวันอวสานโลก ดังนั้น ขอสรุป เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันอวสานโลก นะครับที่เราได้พูดคุยกันในสัญญาณที่สามตรงนี้ขอสรุปทิ้งท้ายตรงนี้เอาไว้นะครับก็คือว่าผู้ชายจะมีจำนวนน้อยลง ผู้หญิงจะมีจำนวนที่มากขึ้น จนกระทั่งใกล้ๆวันกิยามะห์จริงๆสัดส่วนของผู้หญิงจะมีมากกว่าผู้ชายเนี่ยห้าสิบต่อหนึ่ง นี่เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นสัญญาณวันอวสานโลก ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ตามคำบอกเล่าของศาสนทูตแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนั่นก็คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์